สวัสดีนะคลิปนี้จะเป็นการสอนการสมัคร Amazon Affiliate ดูขั้นตอนการทำได้เลยจ้ะ ไปอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ทำใช้เวลานานมาก แต่ทำเป็นคลิปสั้นๆ ให้ดู นี่เราเลือกประเทศ USA เพราะตอนนี้เราอยู่ที่ USA ถ้าอยู่ประเทศไทยก็เลือกประเทศไทยนะ Sign in โดยใช้อีเมลที่เราสมัครอยู่แล้ว หลังจากนั้น Sign up อีกที เพื่อที่จะสมัครเป็นตัวแทนจำหน่าย Amazon Affiliate เพิ่มลิงก์แต่หากว่ามี Facebook มี YouTube มี TikTok ก็ add ลงไปในช่องนี้ เพิ่มช่องทางเนาะ หลังจากนั้นคลิก next เพื่อที่จะไปหน้าถัดไป อันนี้ตอบ no นะ เพราะว่าเราไม่ได้โฟกัสเด็กที่อายุต่ำกว่า 13 ปี เราโฟกัสมากกว่านั้น ถ้าหากว่าในคลิปนี้มันดูเร็วไปก็หยุด pause ไว้แล้วก็ทำตามคลิปเนาะ ข้อมูลบางอย่างไม่โชว์นะ มันเป็นข้อมูลของตัวเรา บางอย่างโชว์ได้ก็โชว์ อันนี้ไม่คลิก now นะ ให้คลิกเป็น later แล้วก็ค่อยมาเติมข้อมูลภายหลัง เพราะเขาจะถามเรื่องข้อมูล tax information อันนี้เราตอบ later เราจะทำคลิปการกรอก tax ต่างหากนะ เป็นคลิปสั้นๆ หลังจากนั้นจะเอามาต่อกัน แต่ลงรายละเอียดไม่เยอะ หลังจากที่เรากด later มันก็จะมาหน้านี้ นี่ถือว่าเสร็จแล้ว หลังจากคลิปนี้ก็จะเป็นการลงข้อมูล tax information